ครับสวัสดีครับผมขณะนี้ผมได้ นำท่านเข้าสู่ประเทศลาว
ได้มันไม่มีให้หาแล้วล่ะ ป่าแถวนั้นไม่มี
ครับ ตอนนี้อยู่แค่ชายแดนของประเทศลาวและชายแดนของประเทศไทยเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มุ่งสู่เข้าใจกลางเมืองของประเทศลาวเลยครับ เท่าที่เห็นณขณะนี้เราก็ได้เห็นสินค้าพื้นเมืองมากมายที่จะนำเข้าสู่ประเทศไทยครับ
พระพุทธเจ้าแพร่ธรรมที่เมืองลาวลำบาก
โอ้โหทุกทีเลยไม่ใช่ลำบาก เพราะว่าเราเกิด ต้องระวังอยู่ตลอด
อย่างผมบวชมา 25 ปี ผมก็ดูแลหน่วยงานอยู่หน่วยงานเดียว นะมีรับผิดชอบหน่วยงานเดียว พ่อตนบอกบวชมา 12 ปี รับผิดชอบ 15 วัด เนาะ
อ๋อในทีมช่างภาพจากแผนกไอทีนะครับ ตั้งแต่ผู้อำนวยการนะครับ มาจนถึงสมาชิกทุกท่านนะครับกำลังเล็งน้ำตกกันอย่าง เมามันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่ามุมของใครจะ ได้ มี action นะครับนี่ ดูหน้าซะก่อนครับถ้ายิ้มก็รู้ว่าเป็นมืออาชีพ นี่ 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 ว้าวดูท่าซะก่อนดูท่าซะก่อน โอ้ ยดูครับ ทั้งคนถ่ายทั้ง นางแบบ สุดยอด ดูภาพเบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังล้วนๆ เบื้องหลังครับเบื้องหลังคนนี้ด้วยครับอ๋อ อันนี้กำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับมีภาพเป็นหลัก ซ้อม ตรงนี้
วันนี้เราก็มีอยู่ที่ขุนเขาฮะ อันน้ำตกนี้ชื่อน้ำตกฟาน <laughs> ฟานนะคะต้องน้ำตกประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาว
สาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว
โอ้โหเสียงของน้ำที่กระทบหินนี่บ่งบอกถึง
เป็นยังไงครับ ให้มันเห็นนี้เป็นปุ้งปุยนุ่น
บ่งบอกถึงน้ำหนักของน้ำที่ดูหนักหนักแน่น เหมือนใจของคนที่มีความหนักแน่น ดูแล้วตาน้ำไม่น่าใหญ่มากแต่ลักษณะของการตกลงมานี่ วันนี้แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ นำโดยคุณพ่อวิทยาแก้วแหวน คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะกำลังถ่ายรูปอยู่เลยนะคะ พาเจ้าหน้าที่ของเรานะคะทั้งหมดมายังน้ำตกตาดฟาน ประเทศ สาธารณรัฐประชาชนประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ นี่ค่ะคนนี้พี่โน้ตนะพี่โน้ตศักดาของเรานะคะ เป็นกล้องนิคอนนะคะรุ่น D50 ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะคนนี้ ใกล้ไว้อีกนิดค่ะใกล้เข้ามาอีกนิดนึง คนนี้นะคะเป็นพี่เขียดเลย พี่ธวัชชัยของเรานะคะตอนนี้ ถ่ายด้วยกล้องนิคอน D70 เดี๋ยวจะไม่ใช่รุ่นเดียวนะคะนี่ดูเลยค่ะนี่อันนี้เป็นนิคอน D200 นะคะโอ้ถ่ายมาภาพคมชัดมากนะคะ เอ๊ะเราอยากรู้ว่าพวกเขาถ่ายอะไรนะคะต้องตามมาดูค่ะ ก่อนอื่นก็พามาชมนะคะ ทัศนียภาพโดยทั่วๆไปของ น้ำตกแห่งนี้นะคะ มาจากเทือกเขาสูง เทือกเขาสูงนะคะ ลงมาแล้วน้ำตกนะนี่เรียกน้ำตกตาดฟาน น้ำที่ไหล นี้ตรงนี้ สวยงามมากสวยงามมาก
ใช้เลขตัวอย่าง
เรามันฟุ้งเฟ้อมากเหลือเกินนะ พอมาอยู่ธรรมชาติน้ำมันฟุ้งมันดูสวย แต่เวลาเห็นคนฟุ้งเฟ้อมันดูเป็นเหมือนอาเซียทำฟุ้งเฟ้อดูแล้ว มันฟุ้งแบบเฟะเฟะ สู้เหมือนธรรมชาติมันฟุ้งขึ้นมาจากที่น้ำตก ที่ปากวายนี่ไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความฟุ้งขึ้นมาของน้ำในธรรมชาติ ดูแล้วมีความสุขมากกว่าเห็นคนฟุ้งเฟ้อในกรุงเทพเยอะแยะขอประทานอภัยที่พูดพาดพิงถึงคนนิดหน่อย
โอ้โห ดูนั่น บุรุษหนุ่มข้ามไปอย่างสบายใจเลย อันนี้เป็นสะพานข้าม ฟืด ไปดูเต็มก็ได้